เคยสงสัยกันไหมครับว่า เวลาเรามองงานศิลปะสักชิ้นหนึ่งเนี่ย อะไรคือส่วนประกอบที่พื้นฐานที่สุดของมัน ในครั้งนี้เราจะมาสำรวจแนวคิดสำคัญ 2 อย่างกันครับ นั่นก็คือรูปร่างและรูปทรง ซึ่งต้องบอกเลยว่ามันเป็นหัวใจของทุกสิ่งที่เราเห็นและสร้างสรรค์ขึ้นมาเลย ลองดูภาพสองภาพนี้นะครับ ข้างซ้ายเนี่ยก็คือวงกลมธรรมดาธรรมดา ส่วนทางขวาคือทรงกลม ดูเผินๆมันก็คล้ายกันมากๆเลยเนอะ แต่เชื่อไหมครับว่ามันมีความแตกต่างที่สำคัญมากๆ ซ่อนอยู่ระหว่างภาพทั้งสองนี้ ใช่ครับคำถามก็คือ แล้วไอ้ความแตกต่างที่ว่าเนี่ย มันคืออะไรกันแน่ แล้วทำไมการเข้าใจเรื่องนี้ถึงเป็นเหมือนกุญแจดอกสำคัญสำหรับโลกของศิลปะและการออกแบบเลยล่ะ โอเค งั้นเพื่อที่จะตอบคำถามนี้ เราจะมาค่อยๆ แกะไปทีละประเด็นกันนะครับ เริ่มจากทำความเข้าใจโลกของรูปร่าง และประเภทของมันก่อน จากนั้นเราจะก้าวไปสู่มิติของรูปทรง และปิดท้ายด้วยการมาดูกันว่า ศิลปินเขาเอาสองอย่างนี้ไปใช้สร้างงานเจ๋งๆ กันได้ยังไง เอาละครับ มาเริ่มกันที่จุดแรกเลย มาทำความเข้าใจพื้นฐานของโลกแห่งรูปร่างกันก่อน รูปร่างหรือว่า shape มันคืออะไร พูดง่ายๆเลยนะ มันคือพื้นที่ 2 มิติที่ถูกกำหนดขอบเขตด้วยเส้นรอบนอก ลองนึกภาพตามนะครับ มันมีแค่ความกว้างกับความยาวเท่านั้น คือมันแบนสนิทเลย ไม่มีมิติของความลึกหรือความหนาเลย แล้วไอ้รูปร่างที่ว่าเนี่ยมันมีกี่แบบกันนะ จริงๆ เราแบ่งมันออกได้เป็น 3 ประเภทหลักๆ เลยครับ มีทั้งแบบที่มาจากธรรมชาติ แบบเรขาคณิต แล้วก็แบบอิสระ มาดูกันที่ประเภทแรกก่อนเลย รูปร่างตามธรรมชาติ อันนี้ก็ตามชื่อเลยค่ะ มันคือรูปร่างที่เราเห็นกันอยู่ทุกวันในธรรมชาตินี่แหละ ไม่ว่าจะเป็นคน สัตว์ หรือว่าต้นไม้ใบหญ้า เนี่ยครับ ลองนึกถึงภาพเงาของใบไม้ ก้อนเมฆ ต้นไม้ หรือแม้แต่คนกับสัตว์ก็ได้ ทั้งหมดนี้แหละคือตัวอย่างชัดๆ เลยของรูปร่างตามธรรมชาติ ที่เราคุ้นเคยกันดีอยู่แล้ว ต่อมาแบบที่ 2 รูปร่างเรขาคณิต พวกนี้คือรูปร่างที่มนุษย์เราสร้างขึ้นมา มีโครงสร้างที่ชัดเจน เป๊ะๆเลย นึกถึงพวกวงกลม สี่เหลี่ยม สามเหลี่ยม ที่เราเคยเรียนกันในวิชาเลข แบบนั้นเลยครับ จะเห็นเลยว่า รูปร่างพวกนี้เนี่ย มันจะมีขอบเขตที่แม่นยำมาก แล้วมันก็กลายเป็นโครงสร้างพื้นฐานที่สำคัญสุดๆเลยนะ ในงานออกแบบแทบจะทุกชนิด และสุดท้ายประเภทที่ 3 อิสระสมชื่อเลย นั่นก็คือรูปร่างอิสระ หรือที่เขาเรียกกันว่า abstract shape ครับ พวกนี้จะไม่มีโครงสร้างที่ตายตัวเหมือน 2 แบบแรก มันอาจจะเกิดจากการที่เราไปดัดแปลงจากของจริง หรือมาจากจินตนาการของผู้สร้างล้วนๆเลยก็ได้ ดังนั้น รูปร่างอิสระพวกนี้มันเลยจะดูมีชีวิตชีวา คาดเดาไม่ได้ ซึ่งนี่แหละครับที่ทำให้มันเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังมากๆสำหรับการแสดงออกทางความคิดสร้างสรรค์แบบที่ไม่มีกรอบมาจำกัด โอเค พอเราเข้าใจโลก 2 มิติแบนๆของรูปร่างกันแล้ว ทีนี้ล่ะครับ ได้เวลาเพิ่มมิติใหม่เข้าไป เรากำลังจะก้าวเข้าไปสู่โลกของรูปทรงกันแล้ว รูปทรงหรือ Form มันคือวัตถุ3มิติครับ นอกจากจะมีกว้างกับยาวเหมือนรูปร่างแล้วนะ มันมีมิติที่ 3 เพิ่มเข้ามาด้วย นั่นก็คือ ความลึก ความหนา หรือที่เรียกว่าปริมาตรนั่นเอง นี่คือ keyword สำคัญของเรื่องนี้เลยนะครับจำง่ายๆเลย รูปร่างคือ 2D มันแบน ส่วนรูปทรงคือ 3D มันมีความลึก มีความหนาจับต้องได้ และที่มันน่าสนใจมากๆเลยก็คือ รูปทรงเนี่ยก็แบ่งออกเป็น 3 ประเภทเหมือนกับรูปร่างเป๊ะๆเลยครับ ซึ่งประเภทของมันก็สอดคล้องกันเลย มีทั้งรูปทรงจากธรรมชาติ รูปทรงเรขาคณิต และก็รูปทรงอิสระ รูปทรงเรขาคณิตก็คือการเอารูปร่างเรขาคณิตมาทำให้เป็นสามมิติ นั่นก็คือพวกวัตถุอย่างลูกบาศก์ทรงกระบอก หรือทรงกลมของจริงที่มีปริมาตรจับต้องได้ เหมือนกันเลยครับ รูปทรงอิสระก็มักจะคาดเดาไม่ได้ ไม่มีโครงสร้างที่แน่นอน นึกภาพตามง่ายๆ ก็เหมือนกับรูปทรงของก้อนเมฆที่ลอยอยู่บนฟ้า เปลวไฟที่กำลังลุกโชน หรือหยดน้ำที่กำลังกระจายตัวอะไรแบบนั้นเลย เอาละครับ พอเรารู้จักทั้งสองอย่างแล้ว ทั้งรูปร่างและรูปทรงคำถามต่อมาที่น่าสนใจก็คือ แล้วศิลปินเขาเอาสองสิ่งนี้ไปใช้สร้างงานศิลปะที่มันน่าทึ่งๆออกมาได้ยังไงกัน คำถามก็คือ ศิลปินเขามีวิธีเปลี่ยนรูปร่างสองมิติที่มันเป็นแบนเนี้ยให้กลายเป็นรูปทรงสามมิติที่ดูสมจริงในงานศิลปะของเขาได้ยังไง เคล็ดลับของมันก็คือการใช้เทคนิคต่างๆ ครับ ศิลปินจะใช้ทั้งเรื่องของเส้น มุมมอง และที่สำคัญที่สุดเลยนะ คือการแรงเงา เพื่อสร้างน้ำหนักแสงเงาขึ้นมา มันเหมือนกับการสร้างภาพลวงตาให้เกิดความลึก ที่สามารถเปลี่ยนภาพสองมิติแบนๆให้กลายเป็นรูปทรงสามมิติที่ดูมีชีวิตชีวาขึ้นมาได้จริง ๆ อ่ะ ลองดูภาพนี้เป็นตัวอย่างก็ได้ครับ จะเห็นเลยว่าศิลปินใช้แค่รูปร่างกับรูปทรงง่ายๆ ที่เราเพิ่งคุยกันไปนี่แหละ เอามาผสมผสานกัน จนมันกลายเป็นฉากที่ดูอบอุ่น มีชีวิต แล้วก็ยังเล่าเรื่องราวได้อีกด้วย และสุดท้ายนี้ผมอยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามให้ไปลองคิดกันเล่นๆนะครับว่า หลังจากนี้ไป เวลาที่เรามองไปรอบๆตัวเราเนี่ย เราจะเริ่มสังเกตเห็นรูปร่างและรูปทรงแบบไหน ซ่อนอยู่ในสิ่งต่างๆ ที่เราอาจจะเคยมองข้ามมันไปบ้าง